มีอะไรอีกไหมนะ จะร้องเพลงสุดท้ายได้หรือยังนะ มีอะไรอีกไหมนะ มีอะไร เอายังอ่ะ แต่ทำเป็นไม่รู้เนี่ย
Happy
อธิษฐานก่อนอธิษฐาน
ขอให้พวกเราเป็นเพื่อนกันนานๆนะ
อะไร
ขอให้พวกเราเป็นเพื่อนกันนานๆ
มันไม่ได้ยินจริงหรือมันแกล้ง อ๋อเป็นเพื่อนกันนานๆนะ
อ๋อโอเค
โอเคแล้วก็ขอให้คนที่อยู่ตรงนี้รักเราไปนานๆนะ
เย
ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือ้นกันนะคะ จริงๆตั้งแต่วันเกิดคือแบบนึงนะขอพูดหน่อย ก็คือตั้งแต่วันเกิดมาเนี่ยยังไม่ได้ตอบแบบเขาเรียกว่าอะไรข้อความ Happy Birthday จากใครเลย เพราะว่ามันโฟกัสหลายอย่างไม่ได้ โอเคก็ขอบคุณมากนะที่ตั้งใจขนาดนั้นนะ เออแล้วก็เลย เดี๋ยวจะไปตอบนะคะ ใครที่ Happy Birthday มาแล้วยังไม่ได้ตอบนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ ใครอวยพรมาก็อ่านครบหมดแล้วนะคะ แต่แค่ยังไม่ได้ตอบนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เย
เย้้อ่ะเค้กเก็บถ่ายรูปกัน
อ่า ถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปนะคะ โอ้ว้าวเพิ่งเห็น Love K as always ขอบคุณค่ะ โอเคได้ค่ะได้ค่ะ เอ้า อ๋อ ก็จะถ่ายกับแฟนคลับ ถ่ายถ่ายกับพวกหนูก่อนเนาะ
เออขออนุญาตถ่ายด้วยหน่อย
โอเค
เย
ต้องถ่ายกับแฟนคลับไหมหรือเพื่อนๆคิดว่าไม่ต้อง
้ ได
เดี๋ยวจะ
้
ได้หมดเลย อ่ะอ่ะให้พี่เขาพูดหน่อยอ่ะอ่ะถ่ายกับแฟนคลับหน่อยค่ะเขาต้องชูโปรจงโปรเจกต์อื
อ่ะถ่ายสักหน่อยถ่ายสักหน่อย อ่า
มขอบคุณนะคะ เห็นตั้งแต่เช้าแล้วแหละ เอาก็เข้าซ้อมก็มาอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าดีแล้วน่ารักน่ารักอ่านแล้ว
อ่า อ่า ขอเพิ่มไฟได้ไหมคะตอนนี้หน้ามืดมากเลยค่ะ เห็นกันทั้งโฮเลย หน้าแดงอยู่
ขอบคุณค่ะ
เย
เอทุกคนยิ้มกันก่อน้ โอเคอ่ะดำเนินรายการเองเลยอวยพรเลย
เอาก็เดี๋ยวหนูอวยพรไปแล้วใช่ไหมก็อะไรนะเดี๋ยวหนูอวยพรไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้เป็นโมบายกับปูเป้
เออเอาอันนี้เอาเค้กเก็บหน่อยได้ไหมคะเพื่อนแบบ
ใช่ที่ยัง ที่ยังไม่ได้อวยพร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้กินกันนะคะ
มันติดผมหนูด้วยอ่ะ โอเค
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคก็โมบายนะคะขออวยพรให้กับพี่แก้วมีความสุขในทุกๆวัน
อือหือ
ไม่ร้องไห้คนเดียวไม่เสียใจ
อืมได้ฉันว่าร้องไห้คนเดียวอุตส่าห์ร้องคนเดียว
จริงเหรอ
รู้ได้ไง
ร้องหลายๆคนดีกว่าร้องคนเดียวไม่หนุก
เออ
ใช่เรามีด้วยกันตั้งสี่คนนะ
อย่าใช้คำว่าตั้ง
มันเยอะนะทุกคนสี่คนอ่ะไม่เยอะหรอเยอะไปไหนมีกันไปไหนมากันมีกันทุกคนนะ
หรอแต่ให้มันมีหลายสี่อันนี้สี่ตลอดนะสี่เดียว
มีหลายสี่ ก็เป็นเพื่อนรักไงพี่แก้วเออบางคน
อ๋อโอเค
ใช่
มีเพื่อนรักคนเดียวเรามีเพื่อนรักตั้งสี่คนนะ
เออถ้ามีเยอะกว่านี้จะนั่งรถพี่แก้วไม่พอแล้วไง
ใช่
จริงเพราะเสื้อผ้าก็ปาไปครึ่ง
เออ
โอเคก็ขออวยพรให้พี่แก้วมีความสุขในทุกๆวันนะคะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ
ขอบคุณค่ะ อืม
happy happy ไปเที่ยวกันทุกวัน
ขอบคุณจ้าไปเที่ยวกันทุกวันเย่
เย้
รวยรวยไปด้วยกันนะเพื่อน
รวยรวยด้วยกันครับเศรษฐีไปเอาคนต่อไป
อ่ะฮัลโหลเอาก็ขอให้พี่แก้วมีความสุขได้ทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักถ่ายรูปวาดรูปเล่นดนตรีถ่ายรูปหนูเยอะๆ
ไม่ต้องไปฝึกถ่ายรูปมานะจะได้ถ่ายรูปพี่
หนู
เยอะๆ
หนูก็จะพัฒนาฝีมือถ่ายรูปจะได้ถ่ายรูปให้พี่เยอะๆจะได้มีรูปที่หนูถ่ายลงไอจีพี่เยอะ
บ้าง คือตอนนี้ยังไม่มีเลยรูปที่จะถ่ายแล้วฉันลงเนี่ยเพราะว่ามันใช้ไม่ได้
ๆแต่แต่ช่วงนี้หนูพัฒนาหนูถ่ายถ่ายตรงแล้วนะไม่ถ่ายเอียงแล้วนะ
อย่างไรก็ตรงใช่ไหมแต่หน้านี่
ใช่ อย่างน้อยตอนนี้หนูสนใจคนถ่ายละหนูไม่ได้แบบถ่ายอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
โอเค
หนูมองอย่างนี้ถ่ายละเออขอให้
เออมันก็รู้ปัญหามันนี่หว่าทำไมมันไม่แก้ตั้งแต่
ขอให้พี่มีความสุขโลกสดใส happy ถ้าวันไหนที่โลกพี่ไม่สดใสพวกหนู ก็จะเป็นความสดใสให้พี่เอง ยิ้มแฉ่ง
น้ำหนึ่งกำลังลอยอ่ะ ถึงเราจะ introvert เราก็ introvert อยู่ด้วยกัน
ในวันที่พี่สามขวบแล้วพวกหนูก็จะเป็นสองขวบให้พี่
เย
เย้
สามข้วบตามมาเร็วๆนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยพวกเราหาเรื่องสนุกสนุกคุยกันเถอะ
ฮะเมื่อกี้ตอนรอเมื่อกี้สนุกมากเลยอะ
commentator ทำงาน ยืนพี่แก้วมีตรงนี้สั่นไว้หน่อยนะ
ไม่ใช่ก็คือแบบว่ามีมีเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้วจะให้
มีวะ
keyword
อื
เออ
ม
keyword คือเพลงสุดท้ายแต่เดี๋ยวเราแหบขึ้นไปเลยนะอย่างนี้แต่ว่าตอนรออ่ะมันไม่ได้ยิน
อ๋อเออใช่
แล้วก็คุยกันว่าเออหรือว่าพี่แก้วจะพูดเดี๋ยวเพลงสุดท้ายนะคะก็ยังยืนสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายงั้นเราเอาแบบนี้เราตั้งใจฟังแล้วพอพี่แก้วเดี๋ยวเพลงสุด Happy Birthday ขึ้นมาก่อนเลย
แล้วเมื่อกี้ตอนออกมาไม่ได้ตรงจังหวะกับเขาด้วย
คือไม่ได้ยินแบนใช่ปะ
Happy birthday ไม่ได้ยินคือตรงเนี้ยมันสะท้อนตรงเนี้ยมันสะท้อนใช่แล้วเมื่อกี้ออกมามันถูกปะวะ
มันมัน delay เออเออ ไม่ก็ว่าโรงเรียนร้องเพลงกันมายังไงวะจังหวะจังเหวอไม่ได้ฟัง
ยืนอยู่นี่ร้องนำไปนี่ ดีว่าได้ยินแฟนคลับเขาทำทำมา
ไม่ใช่เราคีย์มันคือ Happy Birthday สองคนนี้
เออใช่เพื่อน Happy birthday อุตส่าห์ช่วยร้องแล้วก็ยัง Happy birthday ดนตรีในหัวใจไงไม่เหลือ
ไม่เมื่อกี้สองคนแบบฉันกับเธอมองมาแล้ว
แหบแหบแหบ
แถมมีแฮ
ไอ้นั่นก็ Happy birthday
เรารู้แล้วให้สองคนนี้ถือไปอะไรคิดว่า
โอ้โหมันออกมากันอย่างเลิ่กลั่กอะ
ไม่แต่ฉันอะใน in-ear ฉันได้ยินเธอง้างกันมาหลายแหบแล้วคือตอนที่ฉันแบบว่ามันเรียงนะมีอะไรหรือเปล่านะในในหัวแหบแหบแหบ
ใช่ คือเทียบคีย์กับแฮ
มีเทียบแล้ว
แฮ แฮพอออกมาแฮ ไม่ตกใจอะคนเราช่วยร้องมันเพลง
มีเพื่อน พอมันตกใจแล้วมันเหินไงมันเหินไม่ได้คนแบบ
ไงมันเออ มันเพิ่มความสนุกสนานให้กับเพื่อนแบบ
มันบิ้วบิ้ว
บิวอย่างเงี้ยเออต้องเป็นแบบนี้
คือถ้าเพี้ยนสูงเนี่ยมันยังสนุกเลย
ใช่ สนุกเลย
อืมใช่โอเคขอบคุณทุกคนมากเฮ้ยเราอีกกี่สนุกอะมีอีกวะ
เอ้ย ทอล์กโชว์ไหมล่ะหรือยังไง
เราทำไมทำไมมาสายขนาดเนี้ย
ไม่มาก่อนที่พี่แก้วเริ่มนะ
แต่หนูมาก่อนพี่โชว์นะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
ใช่พอหนูมาถึงปุ๊บหนูแบบพี่ phone in ไปหาพี่แก้วเลยว่าโชว์ได้เลยพี่
ใช่ ที่ late เพราะว่ารอพี่ปูเป้มาในวันนี้นะคะเราจะได้
อ๋อตัดเลยจี้
ใช่ ใช่
เออแบบเฮ้ยพี่ไม่ต้องรอหนูขนาดนั้นก็ได้
อ่าก็อยากให้เพื่อนได้ดูตั้งแต่แรก
ดีใจจังเลย
จริงใจสุดๆจริงใจยังไงฉันโทรไปนี่เสียงเธอนี่
ฮะ
ยังไม่ต้องใช้คำว่าอะไรนะที่เธอพูด
เหมือนเพิ่งคุยกับมนุษย์คนแรกของวันเหรอ คือรู้เลยแหกหน้ามาเลย
ได้แล้ว แล้วเดวิด
กำลังไปพี่
กำลังอะไร
กำลังลุกจากเตียงเออ
โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่มาวันนี้ ตอนแรกนึกว่าแบบจะไม่ว่างกันแล้วแต่ว่า ก็ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ร่วมในโอกาสสำคัญอย่างนี้เนาะอ่ะใครจะเป็น fan meet คิวต่อไปจองตัวยังอุ้ยพวกเราทำ fan meet SERTIST กันไหม
เฮ้ย
อ๋อก็พูดตรงนี้เลยจะได้มีพยาน
อ๋อเราเราเราโอนเงินเขาเลยไหมเก็บเงินเลย
วันนี้ว่าง
วันนี้เลยเก็บเงินล่วงหน้า
ต่อเลยวันนี้
วันที่เขาว่างค่ะเดี๋ยวต่อ
พอวันนี้ว่างก็ต่อเลยว่างเลยไหม
เอาเดี๋ยวนั่งไม่
อ่านพรุ่งนี้เลย
วันนี้
ฮะ
เพลง Happy Birthday ผิดคีย์เลย
วันนี้อะไรอ่ะหนู
โอเคไว้โอกาสหน้าเราอาจจะมีกันนะคะ
อ่าเราอาจจะมีกันนะคะ
ใช่ ก็พวกเราก็อยากมีเหมือนกัน fan meet SERTIST แบบว่าอยากแบบขึ้นร้องเพลงเต้นเต้นอะไรอย่างงี้ด้วยด้วยกันเนาะ
ค่ะ
อืม
เต้นด้วยเหรอ
สักหน่อย
แต่ที่ผ่านมาเราเต้นตลอดเลยนะคุณ
ง่ายๆได้ไหม
ง่ายๆได้
สไตล์ใครง่ายๆเอาวงเอาแบบวงอะไร
สักอะไรนะ
หมอลำ
Baby Monster ไปดิ
อุ้ย
เลกาเชชาลากาเอออะไรนะ
เอาไม่เคยดูเหรอ
ดูทรงแล้วไม่ได้ละ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วบอกแล้ว SERTIST เป็นไงล่ะ
เอาแล้ว ไป
ใช่ตกหลุมรักเลย
สาบานอะไรสักอย่าง
อะไรนะคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ไม่มีอะไรอ่ะก็หวังว่าจะมีมีในอนาคตสำหรับ fan meet SERTIST ถ้าถ้าทุกคนอยากให้มีก็เรียกร้องกันเข้ามาได้
เออ ทางไหนอะ
จุดควันไฟอะไรก็จุดมาอะไรอ่ะ
ทุกคนจะเรียกร้องทางไหนเออเมลยังไม่ได้ตอบเลยด้วย
อ่า
นั่นแหละค่ะ
แต่ระหว่างนี้ก่อนที่จะไป fan meet ก็ฝากช่องของพวกเราด้วยอ่าก็มีคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันพุธบางพุธก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่าฝากสีฝากสี
บางทีไม่มีก็เงียบ
คุณไม่มีก็ทำเป็นเงียบไป
ทำเป็นเงียบไปใช่แต่ก็จะพยายามมาให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วก็
ๆใช่ แต่ก็มีแน่นอน
อ่าใช่ใช่ใช่
แบบให้ทุกคนแบบแก้แก้แก้ความคิดถึง
อื
อะไรอะแก้ความคิดถึงแก้
ม
ช่วยให้หายคิดถึง
การคิดถึงกันเออหายคิดถึงกัน
เก่งมากน้องรักช่วยให้หายคิดถึงใช่ คือบางคอนเทนต์ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนั่งคุยกันแบบไม่ใช่ไปเปื่อยแต่ว่าก็ถือว่าทำให้ทุกคนมีอะไรดูอย่างน้อยได้ยิ้ม
แต่คอนเทนต์ที่นั่งคุยเฉยๆอ่ะ
คนดูเยอะ
คนดูเยอะสุดเลยมีอันที่เสียตังค์ไปทำเยอะๆอ่ะ
ไม่มีเลยลำบากลำบนไปนู่นนั่นทำคอนเทนต์ไปรอด
ไม่มี
แล้วทำไมเมื่อคืนน้ำหนึ่งไลน์ไปแล้วไม่มีคนตอบ
ตอบอะไร
ตอบในใจตอบในใจแล้ว
ทำไมอะเพราะมันทำไมมันไม่เห็นด้วยปะเฮ้ยเวลาเราไม่เห็นด้วยมันจะไม่มีคนตอบปะ
ใช่เป็นอีกหนึ่งการเป็นการปฏิเสธทางอ้อมอ่ะ
ใช่
ไม่เห็นด้วยคือหายไปเลย
แบบเฮ้ยไปดูหลานมากกันปะ จริงมันเห็นแชทกูปะวะ
พี่แก้วจำได้ว่าที่หนูชวนทุกคนว่าไปดูหลานม่ากันบ้าโอ้
ไปดูหลานม่ากันปะเออเออ
แล้วพี่แก้วก็เลยทักมาส่วนตัวว่าแบบ
ใช่พอพอคิดว่าเพื่อนไม่ไปไงมันไม่ตอบแล้วไงมันก็เลยลองคิด
ใช่พี่แก้วเลยทักมาว่าแบบเธอจะไปปะหนูก็เลยบอกพี่แก้วพี่แก้วไปพิมพ์ในกลุ่มให้หน่อยว่าไป
เดี๋ยวหนูตอบให้
หนูตอบให้โอเคไหมนัดกันเหมือนจะได้คุยกันสองคนอีกสองคนก็ต้องตามแล้วแหละเข้าใจไหม ก็เลยเอาประมาณนี้นะ
ก็เลยทำเนียนๆไปว่าอุ้ยดูหลานม่ากันไหมอันนี้หน้าม้าลอยอยู่แล้ว
ใช่
นี่มันเป็นแผนของพวกคุณเหรอคะเนี่ย
ใช่แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยมันไปโชว์ไม่เย็นนี้เลย
ฮะฮะ
เอ้าว่างว่างโชว์เสร็จกินข้าวดูหนังอ่ะดู
โอ้โหเหรอ
อ่า
แล้ว benefit นี่ทำตอนไหน
ทำก่อนไง
ทำอ๋อ
แล้วค่อย ทำเสร็จดูหนัง
โอเคนี่ก็พากันไปดูนี่หมดเลยเหรอ
อ๋อให้ไปดูนี่ที่นี่โหลดรอปะวะ
วัน ไม่ได้เนี่ยเถื่อนแล้วนะตอนเนี้ย
อืม
ตำรวจลง
เป็นหน้าบิวกินนี่เอียงเลย
เออ
อ่ะพอยังสนุกยัง
ลงไหม
เราลงยังเราอะ
บอกเขาบอกลงได้ตั้งนานแล้ว
มันตลกอ่ะชอบอ่ะมันพูดคนเดียวมันเหงา
แต่เดี๋ยวไว้คุยกันที่คอนโดเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวพูดที่คอนโดเนาะอ่ะโอเคขอบคุณเพื่อนๆ SERTIST ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอเคนะแป๊บนึงนะ